โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ช่วงสุขภาพดีมีสุข ร่วมสร้างสุขภาพดีโดย เฟอร์เมนเต้คอมบูชา Sparkling Vinegar Tea
กลับเข้ามาสู่รายการชีวิตชีวานะเราพากันมาที่ทริปสุขภาพดีด้วยวิถีธรรมชาติครั้งที่ ยี่สิบสี่ ที่จังหวัดราชบุรีมาเรียนรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์วัฒนธรรมประเพณีที่งดงามรวมถึงการดูแลสุขภาพด้วยแน่นอนที่สุดขาดไม่ได้นะคะและแน่นอนที่สุดวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องของการดูแลสุขภาพด้วยการใช้สมุนไพรไทยแพทย์แผนไทยกันมาดูว่าธาตุต่างๆของเราเป็นอย่างไรและที่สำคัญวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการทำกายภาพบำบัดด้วยตัวเองด้วยวิธีการทำแบบฤาษีดัดตนหลายๆคนเคยได้ยินมาแล้วนะอยู่ในมหาวิทยาลัยแห่งแรกของโลกที่วัดโพ และวันนี้ผู้ที่จะมาให้ความรู้กับเราแน่นอนที่สุดค่ะท่านก็เป็นแพทย์แผนไทยแล้วก็มีเป็นผู้บริหารของโรงพยาบาลราชบุรีนะคะท่านเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชบุรีนั่นเองเราอยู่กับแพทย์แผนไทยคุณหมอสันทัดนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอสันทัดชมพูพงศ์นะคะเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการจริงๆแล้วคุณหมอเนี่ยดูแลผู้ป่วยในกลุ่มของเอ่อการประคับประคอง
สวัสดีครับ ครับ
ดูแลผู้ป่วยซึ่งก็ถือว่าเป็นคนไข้ในกลุ่มที่เราต้องดูแลเป็นพิเศษแต่วันนี้คุณหมอจะมาให้ความรู้เรื่องของแพทย์แผนไทย
ครับ
รวมถึงเรื่องของการทำท่าฤาษีดัดตนด้วย
ใช่แล้วครับ
อ่าอันนี้จะมีความสำคัญอย่างไรบ้างคะ
ครับ จริงๆแล้วในเรื่องของฤาษีดัดตนเนี่ยเป็นเรื่องที่อยู่คู่กับบ้านเมืองเราครับแล้วก็จ่ริงๆเป็นวิธีการบริหารร่างกายที่เหมาะสมกับไปใช้ประโยชน์ในการดูแลสุขภาพได้ในระยะยาวๆเลยครับ
ใช อ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะให้คุณหมอสันทัดนะคะได้กรุณาให้ความรู้กับพวกเรางั้นขออนุญาตขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณหมอสันทัดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณนะคะคุณหมอค่ะ
ได้ครับ ขอบคุณครับ อย่างหนึ่งที่แพทย์แผนไทยก็จะพูดอยู่เสมอๆครับ ก็คือเรื่องของคำว่าธาตุเจ้าเรือน คำว่าธาตุเจ้าเรือนของแพทย์แผนไทยเนี่ยเราจะประกอบไปด้วยธาตุทั้งหมดสี่ธาตุ อันประกอบไปด้วยธาตุดินที่เรียกว่าปฐวีธาตุ ธาตุน้ำที่เรียกว่าอาโปธาตุ ธาตุลมที่เรียกว่าวาโยธาตุ แล้วก็ธาตุไฟที่เรียกว่าเตโชธาตุนะครับ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยจะมีปริมาณของลักษณะของธาตุเจ้าเรือนที่อาจจะมีทั้งผสมผสานกันอยู่ด้วยนะครับ วิธีการดูธาตุเจ้าเรือนเนี่ยหลักๆเขาแบ่งออกเป็นประมาณสองชนิด สองวิธีการด้วยกัน วิธีการแรกก็คือดูจากวันปฏิสนธิ กับแบบที่สองคือพิจารณาจากเดือนที่เราเกิด หมอขออนุญาตครับ ท่านใดที่เกิดในเดือนตุลาคมพฤศจิกายนแล้วก็ธันวาคมบ้างครับ คนธาตุดินจำไว้ก่อนนะว่าเราเกิดธาตุดินเนาะอ่าปกติลักษณะของคนที่เกิดธาตุดินครับมักจะมีร่างกายที่แข็งแรง เราไม่ค่อยป่วยอะครับคนธาตุดินโดยส่วนใหญ่ แต่ถ้าป่วยเรามักจะป่วยอะไรยาวๆเหมือนกัน เอ่อถ้าป่วยมาจะป่วยยาวๆหรือเป็นอะไรเยอะๆนะครับเราคิดถึงความเป็นธรรมชาติครับอ่าคุณหมอแผนไทยสมัยโบราณเนี่ยเขาเปรียบกับสิ่งที่เป็นธรรมชาติคนที่เกิดในช่วงของธาตุดินนะครับดินก็คือที่ตั้งทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจับต้องได้เป็นลักษณะของธาตุดินนะครับเพราะฉะนั้นธาตุดินจะมีความแข็งแรงคงทนแต่ถ้าเกิดธาตุดินมันกร่อนครับเช่นแบบมันมีน้ำมาเซาะดินเป็นไงครับดินมันก็พังทลายได้เช่นกันเพราะฉะนั้นธาตุดินมักจะเจ็บป่วยด้วยธาตุอื่นๆเข้ามากระทบนะครับคนที่เกิดเดือนกรกฎาคมสิงหาแล้วก็กันยานะครับจะเป็นคนที่มีธาตุน้ำเป็นธาตุประจำตัวนะครับลักษณะของธาตุน้ำเป็นอย่างไรผมเป็นหนึ่งคนที่เกิดธาตุน้ำนะครับเกิดเดือนกรกฎาคมก็จะเห็นทรงไหมครับอ่า เรานึกถึงน้ำสายน้ำที่พลิ้วไหวนะครับมันจะมีลักษณะของความอวบอิ่มเนาะอุปนิสัยใจคอก็จะคิดเร็วตัดสินใจเร็วนะครับแล้วก็ปรับตัวกับสิ่งแวดล้อมได้ดีต่อไปครับธาตุลมครับหรือว่าวายโยธาตุคือคนที่เกิดในเดือนเมษายนพฤษภาคมแล้วก็มิถุนายนครับมักจะส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่จะไม่ค่อยอ้วนเราจะอ้วนได้ถ้ามันมีธาตุอื่นมากระทบเราอ่าแต่ส่วนใหญ่โดยลักษณะครับจะเป็นคนไม่ค่อยอ้วนนะครับแล้วก็คนธาตุลมมักทำอะไรเร็ว จิตใจเราจะเป็นคนใจไวตัดสินใจเร็วอะไรเร็วหมดเลยนะครับเป็นคุณลักษณะของคนธาตุลมสุดท้ายครับคนธาตุไฟคือเตโชธาตุครับเกิดในเดือนมกราคมกุมภาพันธ์แล้วก็มีนาคมก็คือจะเป็นคนที่มีลักษณะแบบเอาจริงๆคือใจร้อนนิดนึงก็ตามลักษณะเลยนะครับใจร้อนแล้วก็ต้องต้องมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งที่ควรจะต้องกระทำก็คือการเติมความเป็นน้ำเข้าไปเยอะๆจะทำให้เรามีไงครับสุขภาพที่ดีเนาะเพราะว่าไฟมันเป็นธาตุที่ใช้สำหรับการเผาผลาญเป็นธาตุสำหรับพลังงานนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรารู้ว่าโอเคเราเกิดธาตุนี้เนาะเรามีธาตุเจ้าเรือนหลักเป็นธาตุแบบนี้เราควรต้องดูแลตัวเองอย่างไรเวลาเราดูแลครับเรื่องของอาหารคนธาตุดินก่อนละกันฝั่งนี้คนธาตุดินครับ ยามปกติเนี่ยร่างกายของเรามันก็จะมีความเป็นปกติอยู่แล้วนะครับส่วนใหญ่อย่างที่หมอบอกว่าคนธาตุดินไม่ค่อยเจ็บป่วย นะครับแต่ถ้าป่วยเราก็จะป่วยเยอะๆเลยนะครับถ้าในสภาพอากาศที่มันปกติไม่ร้อนไม่เย็นจนเกินไปนะครับเราทานอาหารในทุกประเภทเลยโอ้อันนี้เป็นข้อดีของคนธาตุดินเนาะทานได้ทุกประเภทนะครับแต่ทานอย่าง พอดี โดยทั่วๆไปก็สลับกันไปนะครับมีอาหารรสเผ็ดร้อนบ้างอาหารรสเปรี้ยวบ้างเผ็ดร้อนเช่นอะไรครับผัดกะเพราโอ้อันนี้เป็นเบสิกของคนไทยคนธาตุน้ำเนี่ยแพทย์แผนไทยเขาบอกว่าเป็นธาตุที่มักมีคำว่าเสมหะเข้ามาเจือปนเสมหะมักมาช่วงเช้าหรือช่วงที่อากาศ เย็นครับคนโบราณจะบอกว่าให้กินมะนาวแทรก เกลือนะครับคนที่มีลักษณะประจำตัวเป็นลักษณะธาตุน้ำครับอาหารที่เหมาะสมก็คือกลุ่มอาหารที่มีรสเปรี้ยวครับจะสังเกตว่าเวลาเราทานพวกน้ำมะนาวเนี่ยลำไส้เราทำงานดีด้วยนะครับทางศาสตร์แผนไทยบอกว่ารสเปรี้ยวจะช่วยล้างเมือกมันในลำไส้คนธาตุลมหรือว่าเราไปอยู่ในพื้นที่ที่มันแบบครึ้มฟ้าครึ้มฝนมีลักษณะของอากาศที่แบบมีลมกันโชกแรงมีลมพัดให้เราอยู่เสมอๆนะครับคนกลุ่มนี้ทางศาสตร์แผนไทยเขาก็แนะนำให้ทานอาหารที่มีรสชาติเผ็ดร้อนไก่ผัดขิงครับกินปุ๊บเป็นไงครับ สบายท้อง คนธาตุลมหรือทุกธาตุครับกินแล้วรู้สึกยังไงสบายท้อง เผลอๆบางทีมีลมในท้องมันขับออกด้วยถูกไหมครับ บัวลอยน้ำขิงครับ ผมเชื่อว่าพวกเราน่าจะชอบอยู่พอสมควรนะครับ ทานบัวลอยน้ำขิงครับ น้ำขิงก็เป็นอาหารรสชาติเผ็ดร้อนเช่นกันนะครับ แล้วขิงเนี่ยเขามีสารสำคัญคือจิงเจอรอลนะครับเขาก็ช่วยเรื่องของการระบบไหลเวียนในร่างกายด้วยนะครับ ลองเอาไปรับประทานดูนะครับ อาทิตย์หนึ่งมีสัก หนึ่งถึงสอง วันที่รับประทานก็จะช่วยบำรุงลักษณะของธาตุเราให้บริบูรณ์นะครับ สุดท้ายครับคนธาตุไฟครับ เราร้อนแรงไหมคือเราเนี่ยร้อนอยู่แล้ว <laughs> โดยธรรมชาติใช่ไหมครับ แต่มันจะวิกฤตหรือว่ามันจะผิดปกติ เช่นในช่วงที่เรามีไข้ หรือเราไปอยู่ในที่ที่มันมีแดดจัดๆหรือช่วงกลางวัน แนะนำให้รับประทานอาหารหรือเครื่องดื่มที่มีรสชาติขมหรือเย็นครับ ต้มจืดตำลึง หมูสับ รสเย็นครับ มะระยัดไส้ครับ ทานได้เช่นกันครับ เพราะว่ามะระมีรส ขมใช่ไหมครับ อาหารเหล่านี้ครับเหมาะสมกับคนธาตุไฟเลยทีเดียว เพราะว่าฟักเป็นไงครับ มีคุณสมบัติความเย็น เอ๊ะ อะไรเย็นๆอีกบ้างครับ ช่วยนึกหน่อย อ่า แตงโมครับ แตงโมเนี่ยทานแล้วก็ได้ได้น้ำไปด้วยเนาะ แต่ก็ต้องระวังในคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพไตนะครับ อ่า คนที่มีเป็นภาวะเกี่ยวกับโรคไตก็ถ้ามีการจำกัดน้ำก็ต้องระมัดระวังด้วยนะ แล้วก็ตัวแตงโมมีส่วนของการบำรุงหัวใจด้วยนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวกลับไปบ้านนะครับ ติดป้ายประกาศให้ที่บ้านรู้เลยนะครับ ว่าเราธาตุเจ้าเรือนนี้ เวลาจะทำอาหารลูกหลานนะครับ พาอาหารมาให้เรากรุณาจัดตามธาตุเจ้าเรือนนะครับ จะเป็นการดูแลสุขภาพของพวกเราได้ดีด้วยเช่นกันนะครับ
แบ่งปันให้คนทุกคน โปรดใส่ใจสักนิด ชีวิตนั้นมีความหมาย โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา